พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 10 เปิดห้องทำงานให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน พร้อมทำงานร่วมกับทุกฝ่ายและลุยงานช่วยเหลือประชาชน สร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สร้างความสมัครสมานสามัคคีทั้งในและนอกองค์กร รองหัวหน้าคสช.สั่งผู้รับผิดชอบปรับปรุงทำเนียบรัฐบาลต้องส่งมอบงานในส่วนของตึกบัญชาการ 1 ชั้น 5 ที่จะใช้เป็นสถานที่รองรับการประชุมคณะรัฐมนตรีภายในสัปดาห์นี้ เพื่อรองรับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ รวมไปถึงตึกไทยคู่ฟ้า ซึ่งเป็นห้องทำงานของนายกรัฐมนตรีด้วย กลุ่มผู้เลี้ยงสุกรนครปฐมและราชบุรีหารือด่วน กรณีข่าวให้หยุดการบริโภคเนื้อหมูอ้างติดโรคจากฟาร์มภาคกลาง 6 ยืนยันเป็นเพียงโรคหืดหอบเท่านั้น แต่ไม่ติดจากหมูสู่คน ด้านปศุสัตว์นครปฐมเผย ฟาร์มหมูทั้ง2จังหวัดมีระบบการควบคุมโรคที่ได้มาตรฐานถูกต้องตามกฎหมาย
สนับสนุนโดย คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม ตราดิวเบอร์รี่